ครับ ลายเวทครับ ชาร์จไรจั่วนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ อาร์ ซี ใหม่นี่เล่นได้เยอะมากนะครับผม เพราะว่า skill search บัลลังก์ของ อาร์ ซี ใน Buddy Gift เนี่ยเก่งมากนะ
จ่ายสองเดือนจอสองครับ สวรรค์สร้างโลก
ใช่ครับ
มีหรือเปล่า อาร์ ซี ดาฮาก้า
อ่ะบุมแมลง
มุมแมลงอ้าว
อาร์ซี นะครับผม
อยู่ดีมุมแมลงกลายแปลงร่างไปแล้วครับ
โดนโดนกิน โดนกินนะครับ
นี่ครับ
เป็นอาหารในข้าซะ
กลืนกลิน
โดนกินกิน
บัดดี้กิฟ
เรียกเป็นจั่วครับ จั่วเก็บนะฮะ ปั๊บเก็บดับเลยครับไม่ใช้แล้วฮะ
เก็บเก็บดาบ
บิดเลยครับ สามคลีนะฮะ
ตูมโลกมังกรฟ้า
โล่มังกรฟ้าครับผม ชาร์จเกตนะฮะ
เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์มาก ไปครับ
ตีครับ สามคีตีออบอร์ดครับ
เข้าคนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คว่ำบัดดี้กิฟหนึ่งใบครับผม แล้วก็
กลายเป็นดาบ
ดาบครับ แล้วก็ stand buddy เขา turn จั่วไปครับ
โอเคครับ เหมือนมือเขานี่จะพร้อมเล่นมากนะครับ ชาจัว
ชาร์จดอ สี่ wave เลย เออสอง wave เลยไหมครับ
อ่ะ ไล่ครับ สวรรค์สร้างโลกครับ ชาร์จจัว
แข็งแกร่งจริงครับ มูไล่ครับทุก turn เลย
โอเค
โห
ตำนานราชันสวรรค์ต่ออะไรครับ
สนุกแน่นอนครับ ไล่เวทจั่วๆอย่างนี้
ไล่เวทจั่วครบเลยครับผม เยอะมากฮะ
เกียร์ไซส์สองครับ move ได้
ปากปากกระเป๋าครับ แล้วก็ อ่ะ บุมแมลงตีเอื้อไปเลยครับปิดชิปคีมครับกันครับ
ไม่ไม่สนข้างครับ
โล่มังกรฟ้าครับ ชาร์จ
เกมนี้ใครตีข้างกันครับ ตีแต่กลางฮะ
อืมตีกลางครับ ขอโล่อย่างเดียวครับ อาร์ ซี ชน อาร์ ซี ฮะ
จริงครับ
แล้วก็ทำเหมือนเดิมไหมครับ ลงมุมแมลงดราก้อนนะ โอ้โห ไม่ครับ
โอ้โห
โอ้ย สองเวฟ <laughs> สองเวฟ
รู้ชะตาเลยครับ
ใช่ครับ
แย่แล้วฮะ link attack ฮะเออเข้าครับ
เออรับเลยครับผมแล้วก็อันนี้ต้องกันนะครับ แรงเกินกันโล่ก็เขียวอืม
โล่มังกรเขียว มาโล่โอ้โห
ไอ้โอ้ยมีใบยิงเลย
ได้ใบเคาน์เตอร์ยิงแล้ว สามารถตัด power สี่พัน ต่ำได้นะครับ
แต่เด็กนี้ก็ power เยอะเหมือนกันนะครับ ของสาย Duel Dragon นะครับ power หนามากครับ
เอ๊ะดีเอ่อยิง defense
อ๋อ ยิง defense ก็เป็นไปได้นะครับ
โอ้
บุมแมลง กลับมาท่าเดิมครับ ตีข้าง
หุย
เอาใบเรียงออกไปฮะ
ช้อปปิ้งข้างนะฮะ แล้วอย่างนี้
แล้วก็ลิงครับ เจ็ดคี
จากข้างหรือจากกลาง กลางเจ็ด
กลางเลยครับ วัดโล่ครับ
ฟ้า
โอ้
ยังไม่หมด ยังไม่หมดแรง
ครับ
ยังไม่หมดแรง
ดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube Kidzncardz channel